นี่ครับเราก็จะมาพิจารณา กับสัญญาณ C บวกของลูกคลื่นลูกที่หนึ่งนะครับ ด้านบนได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นบวก ด้านล่างได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ ไฟบวกก็จะไหลผ่าน ขาตัวไดโอด ดี สอง ดี สอง นะครับ เพราะตัว ดี สอง ต่ออยู่กับ ขา A นะครับ ก็จะต่อมาเป็นไฟบวก ส่วนไฟลบ ก็จะเข้าอยู่กับขา K นะครับ ขา K ก็จะเข้าอยู่ที่ตัวไดโอด ดี สาม และลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าที่ output การทำงานนะครับ ก็จะเป็นของ ตัวไดโอด ดี สอง และตัวไดโอด ดี สาม นะครับ ทีนี้ก็ลบก่อนนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณากันต่อลูกคลื่นซีลบของลูกคลื่นลูกที่หนึ่งนะครับ ด้านบนได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นลบนะครับ ด้านล่างได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ ทีนี้ ศักย์ไฟฟ้าลบนะครับ ก็จะไหลผ่านตัว ดี หนึ่ง นะครับ พอ ดี หนึ่ง ต่ออยู่กับขา K นะครับ ขา K ต่ออยู่กับ สาร N ซึ่งเป็นไฟฟ้าลบนะครับ ก็จะไหลลงมาข้างล่างนะครับ มารออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไฟลบนะครับ ส่วนไฟบวกนะครับ ก็จะไหลผ่านตัวไดโอด ดี สี่ นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นไฟบวกนะครับ พอลูกคลื่นนะครับ ลูกคลื่นก็จะเป็นการทำงานของตัวไดโอด ดี สี่ และตัวไดโอด ดี สาม นะครับ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณากันต่อเหมือนเดิมครับ ลูกคลื่น ซีบวกของลูกคลื่นลูกที่สองกันนะครับ ด้านบนได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ ด้านล่างได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นลบนะครับ บวกนะครับ ก็จะไหลผ่านตัวไดโอด ดี สอง นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ ได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นลบนะครับ ก็จะไหลผ่านตัว ดี สาม นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ มารอตรงนี้นะครับ เอ่อ ส่วนลูกคลื่น output นะครับ ก็จะ เป็นการทำงานของตัวไดโอด ดี สอง และตัวไดโอด ดี สาม นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ลบก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็มาพิจารณากัน พิจารณาสัญญาณนะครับ กระแสซีกลบนะครับ ของลูกคลื่นลูกที่สองนะครับ ด้านบนได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นลบนะครับ ด้านล่างได้รับศักย์ไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ ไฟลบก็จะไหลผ่านตัวไดโอด ดี หนึ่ง นะครับ ไหลลงมารอตรงนี้นะครับ เป็นลบนะครับ ส่วนไฟบวกนะครับ ก็จะไหลผ่านตัวไดโอด ดี สี่ นะครับ มารอข้างบนนี้นะครับ อ่า ทีนี้ output ก็จะได้รับลูกคลื่นนะครับ เป็นการทำงานของตัวไดโอด ดี สอง เอ้ย ใช่ครับ เอ้ย เป็นการทำงานของตัวไดโอด ดี สี่ นะครับ ขอโทษนะครับ ดี สี่ และตัวไดโอด ดี สาม นะครับ ขอบคุณครับ